สวัสดีค่ะลูกหยีนะคะ วันนี้มาแก้ตาที่ Double P Clinic ค่ะ กับคุณหมอตั๊กค่ะ
ครับเดิมชั้นตาของคุณลูกหยีทำเป็นเทคนิคแบบไหนมาครับ
เป็นเลเซอร์ค่ะ มาประมาณ 4 ปีแล้ว
อ๋อโอเคแล้วทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจที่จะแก้ตาครับมันมีปัญหาตรงจุดใดบ้างครับ
อ๋อมีปัญหาตรงหนังตาตกค่ะ แล้วก็เหมือนว่าเริ่มอายุมากขึ้นก็เลยอยากทำให้ตาดูชัดขึ้นค่ะ
โอเคครับตอนนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าเชื่อมั่นในคุณหมอค่ะ
อ๋อก็คือมีคนแนะนำบอกต่อกันมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับหลังทำเสร็จเรามาถ่ายทำกันดูว่าชั้นตาที่หลังแก้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับคุณลูกหยี
แล้วพบกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องลูกหยีครับ
สวัสดีค่ะลูกหยีค่ะ
ตัดไหมเสร็จทันทีเป็นยังไงบ้างครับสบายตาขึ้นไหม
สบายมากเลยค่ะ
แล้วช่วง7 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับดูแลแผลลำบากมากไหมครับ
ไม่ลำบากเลยค่ะ สบายสบายค่ะ
ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลย
ได้ตามปกติเลยค่ะ
โอเคแล้วชอบไหมครับชั้นตาประมาณนี้
ชอบแล้วก็ดีเกินคาดมากเลยค่ะ
โอเคครับแล้วที่เวลาเจอคนรู้จักเนี่ยครับหลังทำไปมีคนทักบ้างไหมครับว่าหลังแก้ตาไปได้ตาหวานขึ้นอะไรประมาณนี้
มีค่ะ มีคนทักเยอะมากเลยค่ะ
สรุปรวมๆแล้วน่ากลัวไหมครับทำตาสองชั้นกับเรา
ไม่น่ากลัวเลยค่ะ สบายมากเลย
โอเคเยี่ยมมากเลยครับก็เดี๋ยวชั้นตาของน้องลูกหยีนะครับจะเข้าที่สุดๆก็ประมาณ 1-3 เดือนนะครับก็จะช้าเร็วไม่เท่ากันนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามคลินิกเรามีบริการหลังการทำศัลยกรรมไปเนี่ย1 เดือนแล้วก็3 เดือนเดี๋ยวเรามานัดพบคุณหมอเพื่อตรวจชั้นตากันอีกทีนึงนะครับขอให้คุณน้องลูกหยีสวยวันสวยคืนนะครับแล้วก็ขอให้ชั้นตาของน้องลูกหยีเข้าที่ไวๆครับสวัสดีครับ
เจอกันค่ะ